สวัสดีครับ ผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับ 26 ธันวาคม 67 นะครับ ณ ไร่ดอยเปียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ดูเช้านี้ดูสภาพจากที่เห็นดอยเชียงดาว สวยงาม แต่เช้านี้เต็มไปด้วยหมอกนะครับ หมอกแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ หมอกหนามากนะครับ หาชมที่ยากจริงๆนะครับ ดูครับ หมอกเยอะมากนะครับเช้านี้ เป็นบรรยากาศที่หาชมได้ยากนะครับ มาเที่ยวได้เลยนะที่ดอยเชียงดาวนะ ดอยเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หมอกเยอะจริงๆนะครับ เราจะเห็นแสงแรกของพระอาทิตย์แล้วนะครับ อันนี้คือทิศตะวันออกนะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นด้านนี้ หมอกเต็มไปหมดเลยนะครับ มีดอกไม้ดอกน้อยๆด้วยนะครับ <laughs> ดอกไม้ดอกน้อยๆสีขาวนะครับ น่ารักน่ารัก <laughs> อากาศหนาวมากนะครับ เมื่อคืนนี้ประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสนะครับ พื้นราบนะ บนยอดดอยก็จะไม่ถึง 10 องศานะครับ นี่คือที่ดอยเปียงดาวนะครับ อำเภอเชียงดาวนะครับ ไม่เห็นดอยเลย หมอกเต็มหมดเลย พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้ว อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวกันนะ ที่เชียงดาวเชียงใหม่นะครับ บ๊ายบาย